ครับบังวุดภูเก็ตครับ9โมงเช้าของวันที่ 3 เดือนมกราคม 2024หลังจากตอบข้อความเรียบร้อยทุกๆช่องทางแล้วนะครับตกหล่นยังไงทักเพิ่มทีเนาะผมก็เลยพยายามไล่ปรับเซตเพื่อจะส่งของในวันนี้ก็จะเป็นของ Garmin ครับ FF 250 2ตัวนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเบอร์โทรของผมครับเนาะในช่วงที่ผมหยุดงานผมปิดเครื่องไว้เนาะคือเวลาใครโทรมามันไม่มีข้อความแจ้งเตือนเนาะยังไงโทรกลับมาอีกครั้งเนาะเพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ผมเบอร์โทรมันไม่โชว์ค้างอยู่เลยนะครับอันนี้ของ Garmin F250 ของกลุ่มเรือคายักนะครับของเรือคายักนะครับเรือคายักฟรีๆนะครับมาต่อของกลุ่มเรือของเรือตกปลานะครับเรือตกปลาจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงหมายให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาต่อเครื่องอื่นต่อนะครับก็เป็นกลุ่มของตักปลาทางจังหวัดทางประจวบนะครับก็ลงหมายเรียบร้อยนะครับคือข้อดีของตัว585ตัวนี้นะครับผมให้หัวเป็นลักษณะของหัวนะครับ ความถี่250นะครับซึ่งมีกำลังส่งที่ดีนะครับตัวนี้มานะครับ สำหรับบางท่านนะครับเป็นเรือไม้เรือยนต์วางท้องที่มีเก๋งนะครับสังเกตเดิมๆเขาจะมีหัวสัญญาณ GPS ภายในตัวเครื่องให้อยู่แล้วเนาะแต่สำหรับท่านที่เป็นเรืออย่างเช่นเรืออวนดำก็ตามนะครับเรือประมงพาณิชย์ก็ตามเมื่อเราเป็นหัวที่มีลักษณะของเก๋งหลายชั้นสัญญาณ GPS ลงไม่ได้นะครับตัวเครื่อง585ออกแบบมาเพื่อให้สามารถต่อหัวสัญญาณ GPS เพิ่มได้อีกนะครับแต่ในกรณีที่สัญญาณลงปกติท่านก็ไม่ต้องต่อเพิ่มเนาะเพราะมันจะมีแค่พอร์ตรับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เป็นของกลุ่มตกปลาทางประจวบคือกลุ่มตกปลาหมึกแล้วก็ลากปลา NC นะครับมาดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับต่อไปเป็นกลุ่มเรือตกปลาหมึกนะครับเรือตกปลาหมึกแถวเพชรบุรีนะครับเพชรบุรีจะเป็นการมินนะครับทางเพชรบุรีนะครับแล้วมาต่อของตัวของซิมราดนะครับซิมราดนี้ก็จะเป็นลักษณะของกลุ่มตกปลาหมึกหอม ใช่แต่เขาก็ตกปลาด้วยแหละเนาะก็คือลงหมายแถวหมู่เกาะสุรินทร์นะครับก็จะเป็นซิมราด2เครื่องวันชุดแรกของปี 2024 ก็จะเป็นทั้งหมด7ชุดเนาะ F250 นะครับ585เนาะแล้วก็ซิมราดนะครับตอนนี้บางรุ่นบางหาของไม่ได้เนาะแต่กำลังคอยของเข้ามาอยู่นะครับทีนี้นะครับในการใช้งานต่างๆบางก็จะปรับเซตต่างๆให้เหมาะกับประเภทงานนั้นๆเนาะหรือการติดตั้งต่างบางก็จะมีแบบนะตามสไตล์บางให้อยู่แล้วเนาะสไตล์บางเหล่านี้ความหมายของสไตล์บางก็คือ1เรือแต่ละท่านครับอย่างเช่นของสองท่านนี้ก็เป็นกลุ่มเรือคายักบางก็จะมีแบบพื้นฐานให้ท่านอยู่แล้วนะครับว่าต้องติดตั้งตรงไหนนะครับ อยู่อย่างไรบ้างนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นงานตกหมึกนะครับเราอาจจะเร่งเครื่องขึ้นมาหน่อยนะครับทีนี้สำหรับงานตกหมึกชายวัง micro jig ต่างๆตัว250ก็ถือว่าเหลือเฟือในทางของการมินและเป็นตัวที่เหมาะกับการเริ่มต้นที่ดีนะครับหลายๆท่านห่วงนะครับว่าบางผมไม่เคยใช้มาก่อนสบายใจได้ บางขอใช้คำนี้สั้นๆเป็นคำจำกัดความที่เหลือท่านสามารถสอบถามเพิ่มเติม ได้อีกว่ายังไงบางที่ความสบายใจบางถ้าซื้อกับบางยังไงบ้างบางจะมีคำแนะนำเบื้องต้นให้ท่านก่อนที่จะซื้อสินค้ากับบางนะครับอุปกรณ์เหล่านี้ก็จะมีประกันเต็มให้ทั้งหมดนะครับประกันเต็มทั้งหมดนำเข้าโดยบริษัทผู้นำเข้ารายหลักในประเทศไทยเท่านั้น ส่วนตัวซิมราก็เป็นกลุ่มของกลุ่มนักตกปลาที่ชื่นชอบกับตกปลา NC ปลาสละนะครับหรือ ตัวล่างนะครับเป็นกลุ่มของกลุ่มชอบตกปลาเก๋าสาเหตุที่ชื่นชอบเพราะเทคโนโลยีนะครับเพราะเทคโนโลยีที่บางแจ้งมาว่ามันสามารถทำได้คือนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หลายๆเครื่องบังเองก็งงแต่งงหลงสงสัยไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวบังจัดการให้เองนะครับการกำหนดสีพื้นนะครับเมื่อเป็นลักษณะสีประมาณนี้ขึ้นมานะทำให้ท่านนะครับง่าย ในการเห็นสิ่งที่เป็นเชื้อที่เกาะที่พื้นนะครับมันจะแยกออกจากกันได้เลยนะครับหรือแม้กระทั่งตัวช่วยอีกตัวช่วยที่บังเคยพูดมาตลอดกับตัวของซิมราคือ Fit ID ข้อแตกต่างคือมันจะให้เสียงแต่เสียงของซิมราดเพราะซิมราดครุยออกแบบมาเพื่อเน้นหนักเรื่องของซาวเดอร์ เสียงเล็กเสียงกลางเสียงดัง เสียงเล็กเสียงกลางเสียงดังบ่งบอกถึงลักษณะของความเป็นปลาเล็กปลาขนาดกลางปลาขนาดใหญ่หมึกได้ไหมได้เช่นกันบังมีข้อมูลแน่พร้อมเดี๋ยวบังจะจัดส่งประมาณช่วงเที่ยงเนาะขอขอบคุณทุกท่านนะครับถ้าเกิดมีรายท่านอื่นๆที่ ตกหล่นในการตอบข้อความยังไงทักมาทีเนาะแต่มั่นใจค่อนข้าง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยว่า ไลน์ช่องทางอื่นเช่นต่างบังตอบไปครบแล้วนะครับยกเว้นเบอร์โทรศัพท์ที่ ช่วงที่บังหยุดงานปิดเครื่องครับข้อความมันไม่แจ้งเตือนมานะครับบังไม่สามารถรู้ได้เลยว่าใครโทรบ้างยังไงโทรซ้ำไปทีในวันทำงานเนาะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับผม